สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาออกกำลังกายด้วยการเดินอีกนะคะ ตอนเช้าๆค่ะ มาเดินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ ได้ยินเสียงนกนะคะ เสียงธรรมชาตินะคะ เสียงไก่ขัน เพลินดีค่ะเพื่อนๆ จะทำให้สมองหลั่งสาร ที่มีความสุขออกมานะคะ เราจะได้หายเครียดค่ะ หันหลังให้ดวงอาทิตย์แล้วค่ะ ภาพจะได้ไม่ดำนะคะ นี่ดอกบัวสีแดงค่ะ สวยจังเลยค่ะเพื่อนๆ ในแม่น้ำยาวนะคะ อากาศจะร่มรื่นสดชื่นนะคะ เดินแถวแม่น้ำนะคะ เพราะมีเสียงนกด้วยนะคะ เสียงไก่ขันที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้นะคะ ชาวบ้านริมน้ำก็เลี้ยงไก่กันนะคะ มีต้นไม้หลายอย่างนะคะ หลายชนิดนะคะ นี่ก็เป็นต้น หางนกยูงไทยนะคะ ออกดอกสีแดงสวยนะคะ ออกดอกแทนดอกลมแล้งที่ร่วงไปแล้วนะคะ ตอนนี้มีดอกหางนกยูงนะคะ สีแดงนะคะ ออกดอกบานสะพรั่งนะคะ สะพานแม่น้ำยาวมีหลายที่นะคะ เพราะว่าเชื่อมต่อหมู่บ้านต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ดอกหางนกยูงไทยหรือดอกซอมพอนะคะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปที่ฝายนะคะ ไปถ่ายที่ฝายหน่อยค่ะ ตอนนี้ชมดอกสมพอไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ดอกหางนกยูงไทยนะคะ เป็นดอกไม้มงคลนะคะ ชาวบ้านชอบ นำไปวัดกันนะคะ ดอกหางนกยูงไทย หรือดอกซอมพอนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ มาค่ะ เดินช้าๆนะคะ จะได้ไม่เหนื่อยมากนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆเดินไปค่ะ ถ่ายน้ำสักหน่อยค่ะ จะมีกอบัวสีแดงนะคะ ในแม่น้ำยาวนี้นะคะ แล้วก็มีผักตบชวาบ้างนะคะ ก็เป็นธรรมดาของแม่น้ำทุกสายนะคะ จะมีผักตบชวานะคะ จะลอยตามน้ำมา น้ำเต็มฝั่งค่ะ คงลึกมากนะคะ ดูสะพานค่ะ ดูน้ำกับสะพานนะคะ น้ำขึ้นสูงนะคะ เด็กๆนี้ต้องห้ามเล่นน้ำเลยนะคะ ลูกใครลูกมันเลยนะคะ ต้องช่วยกันดูแลนะคะ เพราะมีเรื่องเศร้ามาแล้วนะคะ ต่างหมู่บ้านนะคะ เด็กอายุประมาณ9 ขวบกว่านะคะ จมน้ำเสียชีวิตนะคะ ต่างหมู่บ้านนะคะ ไม่ใช่หมู่บ้านนี้นะคะ ตอนนี้ถนนในหมู่บ้านได้รับการลาดยางจากเทศบาลแม่ยาวเกาะคานะคะ สวยงามทีเดียวนะคะ มาดูที่ฝายกันนะคะ นี่เป็นสะพานนะคะ วิวสวยมากค่ะเพื่อนๆ วิวที่ฝายทดน้ำหรือฝายน้ำล้นนะคะ ถนนสวยงามค่ะ ขอบคุณเทศบาลตำบลเกาะคาแม่ยาวนะคะ ที่ได้ทำการลาดซีเมนต์ให้ถนนริมน้ำค่ะ ซูมใกล้ๆหน่อยนะคะ จะเห็นว่าน้ำไหลล้นลงมานะคะ วิวสวยค่ะเพื่อนๆ นี่ซูมมาอีกหน่อยค่ะ ถ่ายตรงสะพานนะคะ มีเงาในแม่น้ำด้วยนะคะ เห็นเขียวๆนี่เป็นผักตบชวานะคะ แต่ก็สวยไปอีกแบบนะคะ เวลาถ่ายวิดีโอนะคะ ตอนซูมนี่อาจจะสั่นหน่อยนะคะ ชอบวิวแถวนี้ค่ะ เลยมาเดินออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ ทุกวันนะคะเพื่อนๆ เดินไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ ได้กำไรสุขภาพแข็งแรงค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาชมกันนะคะ มาชมน้ำชมธรรมชาติ ชมฝายทดน้ำหรือฝายน้ำล้นกันค่ะ อยู่หลังบ้านระวีเองนะคะ ไม่ได้ไกลนะคะ มาเดินเล่นแถวนี้บ่อยๆค่ะ อากาศดีค่ะเพื่อนๆ นี่กอบัวนะคะ เห็นดอกบัวสีแดงนะคะ สวยมากค่ะ ในแม่น้ำยาวนี้ดอกบัวสีแดงเยอะนะคะ มีหลายกอเลยนะคะ แต่อีกหน่อยก็คงจะเยอะมากขึ้นค่ะ เมื่อปีที่แล้วไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ปีนี้จะเยอะค่ะ จะเห็นตามแม่น้ำยาวเลยนะคะ สวยมากนะคะ ดอกบัวสีแดงนะคะ เงาในน้ำค่ะ มาดูที่ฝายอีกครั้งนะคะ น้ำไหลลงนะคะ น้ำล้นออกมานะคะ ธรรมชาติยังสวยงามค่ะ ดอกบัวสีแดงนะคะ สวยมากจริงๆนะคะเพื่อนๆ ธรรมชาติที่ฝายนี่สวยจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ ถ่ายตรงน้ำหน่อยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่เห็นอะไรนะคะ น้ำใสนะคะ เพราะว่าผักตบชวาเหมือนเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ กรองเศษสกปรกอยู่ตรงหน้าฝายนะคะ ผักตบชวานี่มันจะเป็นกอเลยนะคะ รากมันจะแน่นมากนะคะ เกาะกันอยู่ตรงนั้นนะคะ บัวก็สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ บัวแดงค่ะ สวยไปหมดนะคะ ธรรมชาติสวยๆ ชวนหลงไหลธรรมชาตินะคะ ระวีเป็นคนชอบธรรมชาติมากค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาชมธรรมชาติกับระวีนะคะ เห็นน้ำไหลล้นลงมาชัดๆเลยค่ะ สวยทีเดียวนะคะ เหมือนน้ำตกเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยค่ะ ผักตบชวาก็คอยกรองน้ำตรงนั้นนะคะ พอมาน้ำที่นี่ตรงนี้ก็เลยใสค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายตรงด้านนี้นะคะ ตรงใกล้ๆฝายอีกด้านหนึ่งนะคะ เดินมาค่ะเพื่อนๆ เดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ น้ำใสค่ะ นี่จะมาดูน้ำฝายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เห็นชัดนะคะ เห็นชัดค่ะ นี่ค่ะ อีกฝั่งของแม่น้ำยาวนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝายน้ำล้นนะคะ ที่บ้านหนองหวายเกาะคาลำปางนะคะ สวยงามค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป Thanks for watching. นี่ค่ะฝายหนองหวายนะคะ มีป้ายชื่อนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย